สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่และสื่อมวลชนทุกท่าน กับผมนายแพทย์ชาญชัยพจมานวิพุทธ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลนครพิงค์ จะขอนำเรียนสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ประจำวันจันทร์ที่ 13 เมษายน 2563 ซึ่งเป็นวันสงกรานต์นะครับ ก็ต้องถือโอกาสสวัสดีปีใหม่เมือง ซึ่งจะเป็นปีใหม่เมืองในปีที่พิเศษนะครับ ปีที่พวกเราต้องช่วยกันเพื่อรณรงค์ต่อสู้กับภัยโรคระบาดโควิด -19 นี้นะครับ ด้วยนโยบายที่ต้องมี Social Distancing นะครับ การเว้นระยะทางสังคมนะฮะการอยู่บ้านช่วยชาติ ปีนี้ก็รณรงค์ว่าเราคงต้องเป็นปีพิเศษในการรดน้ำดำหัว ผ่านโทรศัพท์ ผ่านสื่อโซเชียล ผ่านไลน์ต่างๆนะครับเพื่อช่วยกันนะครับ ขออนุญาตรายงานสถานการณ์ของโควิด -19 ในวันนี้นะฮะในระดับประเทศ ปีนี้สำหรับวันนี้เนี่ยถือว่าแนวโน้มดีขึ้นนะครับ วันนี้เราเพิ่ม 28 รายในระดับประเทศนะครับสถานการณ์ในประเทศไทยนั้นเนี่ยมีผู้ป่วยติดเชื้อรวมแล้ว 2,579 รายนะครับ ดูแนวโน้มก็ควบคุมได้นะครับ แต่อย่าชะล่าใจอย่างที่ท่านโฆษกกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ากาดต้องไม่ตกนะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่เองก็ได้เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 วันที่ 5 ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนเป็นต้นมาจนถึงวันนี้นะครับตัวเลขเรายังเป็นศูนย์นะฮะเราไม่พบผู้ป่วยเพิ่มนะครับผู้ป่วยติดเชื้อรวมเนี่ยยังคงเป็น 40 รายเหมือนเดิมนะครับ เรามีผู้ป่วยที่เกณฑ์เฝ้าระวังไปแล้วเนี่ย 1,000 กับ 4 รายกลับบ้านไปแล้ว 948 รายนะครับ ยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ 56 รายนะครับ แล้วก็มีผู้ที่ติดเชื้อที่มีอาการรุนแรงอยู่ 1 รายในโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ ยังไม่มีผู้เสียชีวิต ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะครับ ที่เราสามารถที่จะไม่มีผู้ป่วยเพิ่มนะแต่ก็ต้องการ์ดไม่ตกครับ ทีมระบาดของจังหวัดเชียงใหม่เราก็พยายามติดตามค้นหาผู้ที่มีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา เราหวังว่าถ้าเราสามารถที่จะคงไม่มีผู้ป่วยเพิ่มถึง 14 วัน อันนั้นจะเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับจังหวัดเชียงใหม่ นั่นหมายความว่าเราน่าจะเคลียร์ภายในจังหวัดของเราได้เกือบหมดนะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือทำอย่างไรที่จะไม่ให้มีเชื้อหลุดรอดเข้ามาเราอีกนะฮะก็คงเป็นนโยบายที่จะต้องช่วยกันต่อไปนะครับ เราจะเห็นว่าถึงแม้ว่าดูแนวโน้มที่ดีนะฮะแต่ถ้าเราไปดูประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เราเห็นว่าประเทศเพื่อนบ้านเราที่เคยดีแล้ว ก็ยังคงมีตัวเลขสูงขึ้นกลับมาอีกนะในหลาย ๆ ประเทศถ้าเราติดตามข่าวนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าโควิด -19 มันยังวนเวียนอยู่กับเราไป แล้วคิดว่าวนเวียนไปอยู่อีกนาน ดังนั้นเราก็คงต้องช่วยกันระมัดระวังนะครับ อย่าชะล่าใจจนกระทั่งปล่อยให้มันกลับขึ้นมาอีก ในปริมาณที่ทางการแพทย์เราควบคุมไม่ได้ นั่นหมายความว่าถึงสุดท้ายเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้ว เราคงมีนโยบายที่จะไปผ่อนปรนให้กับหลาย ๆ กิจการนะครับ ที่จะดำเนินการได้นะฮะถึงจะผ่อนปรนแต่เราคงต้องมีมาตรการนะครับ ในการที่จะช่วยกันนะฮะช่วยกันที่จะไม่ให้สถานการณ์กลับเป็นเพิ่มมากขึ้นอีก เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าเราจะเป็นตัวอย่างประเทศตัวอย่างจังหวัดที่เราควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ได้เป็นแบบอย่างให้กับหลาย ๆ ที่นะครับ